มันเป็นคำที่รู้สึก Impact กับชีวิตเรา แล้วก็เป็นแรงขับที่ทำให้เราตั้งใจใน การทำงานทุกงานให้มันออกมา ดีที่สุดฮะ คือไปเจอคำว่ากระจอกฮะในโซเชียลมันเป็นการพูดถึงการที่กำลังจะเริ่มทำงานหนึ่งของผม กำลังจะได้เล่นละครเรื่องหนึ่งแล้วก็มันคงจะเป็นภาพจำที่ไม่ตรงกับที่เขาคาดหวังมั้งกับตัวละครแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วเป็นผมไปเล่น ก็เลยมีคำพูดออกมาว่ากระจอก เอาไอ้เผือกมาเล่นหนูกระจอกโอ้โห หลังจากได้ยินคำนั้นนี่คือทุกวินาทีที่ผมอยู่ในงานผมใส่แบบเกินร้อยอ่ะ กระจอกใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวทำให้ดูแล้วผมไม่รู้ทำไมนะผมเป็นคนไม่ค่อยใส่ใจอะไรกับพวกนี้เท่าไหร่แต่ว่า คำนี้มันยังอยู่กับผมแบบ ในทุกวันเนี้ยผมเหมือนใช้ทุกวันเพื่อพิสูจน์ว่าผมไม่กระจอกอ่ะ